ครูลพไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด ผู้แอบอ้างควรละอายใจ เผยเหตุที่ครูลพ บุรีรัตน์ไม่ดูเพลงคนอื่นเด็ดขาด วิเชียรคำเจริญหรือครูลพ บุรีรัตน์ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักแต่งเพลงลูกทุ่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผู้ล่วงลับที่สร้างผลงานลูกทุ่งอมตะและทรงคุณค่าไว้มากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเป็นครูเพลงคู่บุญของพุ่มพวงดวงจันทร์นักร้องที่ได้รับขนานนามว่าเป็นราชินีลูกทุ่งต่อจากแม่ผ่องศรีวรนุชครูลพเคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวคมชัดลึกถึงแนวทางการปฏิบัติตัวของนักแต่งเพลงว่าควรมีการระวังตัวอย่างไรและทำอย่างไรเมื่อต้องเจอกับข้อกล่าวหาขโมยความคิดโดยท่านกล่าวว่าขนาดมีคนส่งเพลงมาทางไปรษณีย์ให้ผมตรวจดูว่าถูกต้องไหมผมก็ไม่ดูผมส่งคืนทันทีมีบางครั้งไปงานก็เอาเพลงมาให้ดูครูก็รับไว้แต่ก็แกล้งลืมวางไว้ที่โต๊ะนั่นแหละไม่อยากดูมันเสียนะถ้าไปดูของเขาผมไม่เอาเลยคนเราความคิดเหมือนกันได้ถ้าเราไปดูเพลงคนอื่นแล้วเขียนออกมาตรงกับเขาเขาจะพูดได้ว่าเราเอาเพลงของเขามาเรื่องนี้ครูลพกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าครูไพบูลย์บุตรขันเคยให้หลักในการวางตัวต่อเพื่อนร่วมอาชีพเพื่อนนักแต่งเพลงเป็นข้อห้ามสามอย่างคือ หนึ่ง ห้ามแก้เพลงคนอื่น สอง ห้ามติเพลงคนอื่น สาม ไม่ถามอย่าบอกซึ่งท่านได้กล่าวขยายความในบทสัมภาษณ์กับคุณเลิศชายคชายุทธเดชผู้เรียบเรียงหนังสือศิลปินแห่งชาติลพบุรีรัตน์ปรมาจารย์ลูกทุ่งไทยว่าครูไพบูลย์ให้สามข้อมานี่หมายถึงไปดูถูกเขาสบประมาทเขาเป็นสิ่งไม่ควรทำห้ามแก้เพลงคนอื่นเสียมารยาทห้ามติเพลงคนอื่นไม่ถามอย่าบอกหมายถึงใครก็แล้วแต่ทั่วๆไปถ้าไม่ถามอย่าบอกอย่างไรก็ตามมีเหตุการณ์หนึ่งที่ตอกย้ำให้ครูลพจำเรื่องนี้อย่างไม่มีวันลืมและจากนั้นมาท่านก็ตั้งใจแน่นหนักว่าจะไม่ยุ่งกับใครเรื่องดูเพลงเด็ดขาดนั่นคือครั้งหนึ่งครูลพค่อนข้างรั้นไม่เชื่อครูโดยไปบอกกับเพื่อนนักแต่งเพลงดังอีกคนคือครูสุชาติเทียนทองซึ่งอยู่วงจุฬารัตน์ด้วยกันครูสุชาติมีชื่อเสียงด้านแต่งเพลงก่อนครูลพแต่วันหนึ่งครูลพเห็นว่าครูสุชาติแต่งเพลงเขียนสัมผัสผิดคือใช้คำสั้นคำยาวมาสัมผัสกันซึ่งหากเคร่งฉันทลักษณ์แล้วก็ถือว่าผิดด้วยความหวังดีทะลึ่งอวดรู้อันนี้คำว่าทะลึ่งอวดรู้นี่ครูลพท่านว่าตัวเองนะครับจึงติจุดนี้ไปเท่านั้นแหละเป็นเรื่องเพื่อนโกรธไปสามเดือนจากนั้นมาผมไม่ยุ่งกับใครอีกเลยผมไม่ดูเพลงของใครครูลพกล่าวท่านยังกล่าวต่ออีกว่าคิดไว้ว่าถ้าจะดูก็ต่อเมื่อผมเลิกแต่งเพลงขายผมจะเปิดสอนแต่งเพลงเมื่อนั้นแหละค่อยดูเพลงคนอื่นจะดีกว่าโดยมารยาทนักแต่งเพลงก็ไม่ควรเอาความคิดของคนอื่นมาทำมันไม่ภูมิใจบางครั้งเมื่อเราไม่ดูเพลงให้ใครก็กลายเป็นเหมือนว่าเราเป็นคนใจดำก็ต้องทำใจครูเคยเจอคนรู้จักเอาเพลงมาให้เราช่วยขายเราก็ช่วยเสร็จแล้วก็ใส่ชื่อมันไปแต่เพลงนั้นค่ายไม่เชียร์มันก็เอาไปพูดว่าเราเอาเพลงมันไปว่าเราอีกขนาดเราไม่ได้ดูเพลงมันนะเราโตมาขนาดนี้เราจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไง คนเป็นนักแต่งเพลงต้องรู้ว่าจะวางตัวอย่างไรผู้สื่อข่าวถามว่าเมื่อเจอกรณีกล่าวหาว่าเอาเพลงคนอื่นมาควรปฏิบัติอย่างไรครูเพลงศิลปินแห่งชาติกล่าวว่าทางที่ดีอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่าต่างคนต่างทำเพลงจะดังไม่ดังไม่มีอะไรแน่นอนเพลงที่ถูกต้องตามฉันทลักษณ์เนื้อก็ไม่ดังก็มีเยอะเพลงที่แต่งมาผิดผิดถูกถูกยังดังได้ก็มีมันมีสิทธิ์ดังได้อย่าไปยุ่งตอนที่ครูโดนครูก็เฉยๆครูไม่ตอบโต้คนคนนั้นถูกผิดดีชั่วย่อมรู้แก่ใจตัวเองใช่หรือไม่ถ้าจะเจริญก้าวหน้าต้องซื่อสัตย์ต่ออาชีพอีกเสียงหนึ่งที่ยืนยันในเรื่องนี้ได้คือคุณเปียกบ้านโป่งที่เคยร่วมงานกับครูลพ บุรีรัตน์เมื่อสามสิบกว่าปีมาแล้วได้เผยกับทางดาราเดลี่ในงานศพของครูลพว่าครูลพเป็นนักแต่งเพลงคนเดียวที่เราชื่นชอบสำหรับกับครูลพ บุรีรัตน์เคยร่วมงานกันมาสามสิบกว่าปีที่แล้วเพลงทุกเพลงที่ครูลพแต่งให้ก็ให้พุ่มพวงเป็นคนร้องครูลพเป็นคนดีมากถือว่าเป็นครอบครัวที่สนิทกันครูลพเป็นนักแต่งเพลงคนเดียวที่เราชื่นชอบเพราะครูลพไม่เคยเอาเพลงใครมาเปลี่ยนชื่อคนอื่นมีเอาเพลงเขามาแล้วเปลี่ยนเนื้อนิดหน่อยแล้วเขียนเป็นชื่อของตัวเองแต่กับครูลพไม่ทำแบบนั้นเขาเป็นคนคบง่ายและอดีตก็ไม่ใช่คนธรรมดาเป็นนักร้องเขียนเพลงที่ทำเพลงดังมาหลายๆเพลงเป็นคนที่คนรักใคร่นับถือเยอะสุดท้ายขอให้ครูลพไปสู่สุคติภพนี่คือเหตุปัจจัยเหตุผลเรื่องราวที่ทำให้ครูลพไม่ยอมดูเพลงของคนอื่นอย่าว่าแต่จะไปเอาเพลงคนอื่นมาแล้วใส่ชื่อของตัวเองเลยครับดังนั้นหากมีข่าวหรือมีการกล่าวอ้างว่าเป็นคนแต่งเพลงแล้วยกให้เป็นเครดิตครูลพผู้มีปัญญาพึงใคร่ครวญพิจารณาก่อนว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเรื่องนี้ Huadee Channel เคยทำคลิปที่ชื่อว่าสามข้อสังเกตและพิรุธกรณีอ้างว่าถูกขโมยเพลงนะครับซึ่งในเรื่องนั้นเป็นเรื่องถูกขโมยเพลงแต่เรื่องการแอบอ้างว่าเอาเพลงให้คนอื่นนี้ก็อยู่ในข่ายเดียวกันลองไปหาฟังคลิปดูเต็มๆนะครับจะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งอย่างไรก็ตามจะขอยกมาประกอบเรื่องนี้ให้สมบูรณ์ขึ้นสักข้อนั่นคือผู้ที่แอบอ้างว่าแต่งเพลงนี้เพลงนั้นแล้วยกให้ครูเพลงไปใส่ชื่อนั้นลืมนึกไปว่านักแต่งเพลงเด่นๆมักมีลายเซ็นมีลีลาภาษาและทำนองที่เป็นเอกลักษณ์ซ่อนอยู่คนทั่วไปอาจไม่รู้หรือดูออกยากแต่คนที่มีความละเอียดและลงมือทำงานจริงๆลงมือแต่งเพลงจริงๆและฟังเพลงเยอะๆจะจำแนกออกได้พอสมควรว่าถ้อยคำบางคำคนธรรมดาจะคิดได้คมได้สดใหม่ได้ยากต้องอาศัยชั่วโมงบินต้องอาศัยการบ่มเพาะการสะสมยาวนานดังนี้แล้วลองไปสังเกตดูนะครับผู้ที่แอบอ้างมักไม่มีการแต่งเพลงอื่นๆที่โดดเด่นหรือมีคุณภาพใกล้เคียงกับเพลงที่อ้างว่าแต่งเลยซึ่งมันผิดวิสัยผิดธรรมชาติมากเพราะหากคุณมีฝีมือมีไอเดียมีทักษะในการคิดเพลงมีทักษะในการใช้คำแต่งเพลงได้ดีถึงขั้นนั้นคือขั้นที่แต่งเพลงฮิตเพลงดังมีภาษาโวหารคมคายมีคำกินใจอย่างที่อ้างว่าตัวเองแต่งนั้นแล้วทำไมถึงไม่แต่งเพลงอื่นอีกเลยหรือทำไมถึงไม่มีผลงานอื่นๆที่บ่งบอกว่าตนมีศักยภาพใกล้เคียงกับการสร้างงานที่แอบอ้างอีกบ้างเลยลองสังเกตนะครับว่าโดยธรรมชาติแล้วคนแต่งเพลงที่คิดพล็อตคิดเรื่องราวออกแล้วก็ใช้คำสื่อสารออกมานั้นน่ะไม่ธรรมดาแปลว่าต้องมีพรสวรรค์หรือไม่ก็มีชั่วโมงบินที่ สะสมจนสามารถคิดออกแล้วถ้าเกิดว่ามีชั่วโมงบินคิดเพลงที่ประทับใจออกแล้วทำไมคิดออกแค่เพลงเดียวทำไมชั่วโมงบินต่างๆที่สะสมมาถ้อยคำต่างๆที่สะสมมาที่ทำให้เราคิดเพลงนั้นๆออกนั้นถ้าเป็นไก่มีความสามารถในการออกไข่ได้ดีขนาดนั้นทำไมออกไข่แค่ฟองเดียวทำไมไม่มีไข่อีกเลยก็คือคนแต่งเพลงถ้ามีฝีมือขนาดนั้นต้องมีไว้ลายต้องคิดเพลงอื่นได้บ้างจะดังไม่ดังนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอย่างน้อยๆต้องมีผลงานเพลงอื่นๆต้องมีเพลงระดับที่ใกล้เคียงกันออกมาแต่ว่าถ้าหากไม่มีเลยก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้สูงว่าเป็นแค่การแอบอ้างลอยๆดังนั้นจึงฝากไว้ให้คิดนะครับให้คนทั่วไปเมื่อได้ยินข้อมูลหรือการกล่าวอ้างจะได้ไม่รีบด่วนปักใจเชื่อไม่ด่วนสรุปคล้อยตามไปในทันทีจะได้ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายว่าการขโมยเพลงหรือการเอาเพลงคนอื่นมาใส่ชื่อตัวเองนั้นไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะคิดเพลงดีๆได้ออกไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะคิดชื่อเพลงคิดคำขึ้นต้นคิดคำฮุกได้ออกแล้วคิดออกแล้วไม่สามารถจะคิดซ้ำได้อีกเป็นเรื่องที่น่าแปลกประหลาดฉะนั้นขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ Huadee Channel ขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังทุกการติดตามโปรดช่วยกดกระดิ่งกด Subscribe ช่วยคอมเมนต์หรือแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสรรหาแง่มุมเรื่องราวดีๆแบบนี้มานำเสนอในโอกาสต่อไปอีกนะครับขอบคุณมากครับ